สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Harley Davidson Museum วันนี้นะคะ เราจะมาดูรถมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson คันแรกของโลกอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะ
อันดับแรกเราก็มาซื้อ ticket กันก่อน
Here's your ticket. You're gonna take that upstairs. Thank you so much.
Thank you. เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ticket ทั้งหมด ยี่สิบสอง เหรียญ ยี่สิบสอง เหรียญนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินกันให้คุ้ม ไป เข้าไปกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้เริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวเราเอา ticket ให้เขาไปแล้ว อันนี้ถอยหลังมาเพื่อถ่ายให้ดูบรรยากาศใหม่ อืม ดูซะก่อน Harley Davidson เมื่อก่อน หน้าตาเป็นแบบนี้ ทุกท่านคะ อย่ากระพริบตานะ วันนี้ ที่ท่านจะเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือ Harley Davidson คันแรกของโลก เออ อยู่ตรงนี้แล้ว พระเจ้า นี่เลย คันแรกของโลก อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ โอ้ รู้สึกแบบตื้นตันใจอ่ะ อ่ะ เรามาชมกันใกล้ๆ พระเจ้า อืม นี่นะคะ
เดี๋ยวเราบันทึกภาพกันดีกว่า
นี่นะคะ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะมีบอกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Harley Davidson เหมือนพิพิธภัณฑ์ทั่วๆไปค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อๆไปกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปปึ๊บ เอ๊ะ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 โอ้โห เนี่ยมีประวัติความเป็นมาเรื่องราวบอกเป็นระยะระยะนะคะ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาชมกันดีกว่าค่ะ ดูก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า อายุก็ค่อนข้างเก่าแก่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โอ้ เรามาดูของโบราณนี่ ดูชุดอะไร ยังดีอยู่เลยนะคะ อ่ะ มาด้านนี้มั้งสิ อ่ะ เดิน คันนี้มีอะไรพิเศษนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดอ่ะ ไปดูคันต่อไปกัน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก โอ้ เจ้า คันนี้เก่า อ่ะ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะคะ อืม แต่สุดยอดมากเลยแต่ละคันขอบอก ยู เอส Army อ๋อ อันนี้ใช้ในสงคราม ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น Harley Davidson ที่นำไปใช้ในการทำสงคราม นี่ค่ะ เขาก็จะบอกประวัติให้เราชมกัน
และก็สุดทางของโซนนี้แล้วนะคะ
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม โห อลังการมาก คือมีโดยรอบนี่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยค่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปชมตั้งแต่คันแรก แล้วก็เดินตรงมาคันสุดท้ายนี่ดีกว่า เพราะเมื่อสักครู่เราเข้าไปดูคันแรกของโลก ทำให้เราพลาดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปแล้วมาดูกันอีกรอบหนึ่ง